สวัสดีครับผมต้นจากโครงการ Good House นะครับ วันนี้ก็ได้ไปพบลูกค้ามานะครับ เป็นน้องชายนะครับที่แสนดีคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น น้องของเพื่อนนะครับ สนิทกันครับมาก ๆนะครับตอนนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้ให้คำแนะนำนะครับ ไม่ต่างกันครับกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เวลามีบ้านนะครับทำไมมันถึงติดกันที่กรมบังคับคดีกันเยอะมากเลยนะครับ สิ่งเนี้ยที่ผมบอกลูกค้าว่าผมเนี่ยไม่ได้อยากนะครับ ให้ลูกค้านะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ มีปัญหาเรื่องของการกู้นะครับ แล้วก็เดินหลงทางผิดนะครับนะครับ อะไรที่มันเกินตัวนะครับ อะไรที่มันมากเกินไปนะครับสำหรับผมนะ ผมเนี่ยนะครับจะให้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ ข้อมูลจากความเป็นจริงนะครับ ในการมีบ้านหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ ผมอยาก บอกลูกค้าหลายท่านนะว่า เวลาที่คุณคิดจะกู้ซื้อบ้านหรือทำอะไรสักอย่างนะครับ บางครั้งเนี่ยความพอดีเนี่ยนะครับ มันทำให้เราตายตายกันมาเยอะแล้วนะครับคำว่าพอดีไม่มีอยู่จริงจำไว้นะครับ ผมเนี่ยนะครับทุกอย่างนะผมคิดเผื่อหลาย step มากนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับสำหรับผมนิยามของการมีบ้านเนี่ยในฐานะอดีตรองผู้จัดการสินเชื่อนะครับ ผ่านการกู้นะครับ โดยตรงนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี บริษัทห้างร้าน ทะเบียนพาณิชย์เนี่ยผมเจอหลากหลายหลากอารมณ์นะฮะแต่สุดท้ายแล้วคุณต้องเป็นหนี้กับทางธนาคารในฐานะเจ้าของบ้านผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ ผ่อนกับธนาคารถูกไหมฮะวันนี้นะครับในการเซ็นสัญญานะครับในเรื่องของการมีบ้านหนึ่งครั้งในชีวิตเนี่ยนะครับ ผมนะฮะเล็งเห็นถึงคุณภาพชีวิตนะฮะนอกจากคุณภาพบ้านที่ชั้นยอดแล้วนะครับบนโลกนะครับไม่มีอะไรถูกใจใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถามว่า Vios ขับได้ไหมครับได้ครับ Civic ขับได้ไหมครับได้ครับ เอ่อเบนซ์ขับได้ไหมครับได้ครับ บี เอ็ม ขับได้ไหมครับได้ครับถามว่า Vios กับเบนซ์ปลายทางวิ่งถึงกรุงเทพเหมือนกันไหมครับถึงครับเห็นไหมครับสุดท้ายปลายทางของคำว่าบ้านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอย่างไรครับอยู่ที่กำลังทรัพย์ที่จะทำให้เราเนี่ยมีบ้านหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับวันนี้นะครับผมเองนะครับก็ได้ให้ข้อมูลกับน้องชายของผมไปนะครับในเรื่องของการมีบ้านนะครับหลายๆเรื่องที่เราได้คุยกันเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะครับต่อสังคมมากเหตุผลก็เพราะว่าวันนี้นะครับผมจะมาตัดตอนช่องต่างๆนะครับเพื่อลดนะฮะเพื่อลดนะครับโอกาสที่จะถูกยึดบ้านนะครับลดโอกาสที่จะผ่อนไม่ได้ลดโอกาสที่ตัวเองนะครับจะไปเป็นจะถูกยึดบ้านไปสู่ขั้นตอนกฎหมายและไปถูกยึดทรัพย์จากกรมบังคับคดีหลายๆคนหลายท่านนะครับติดต่อผมมานะครับเพราะว่าด้วยการมีบ้านนะครับธนาคารเนี่ยนะครับดูจากบูโรเหมือนที่ผมบอกหลายๆครั้งนะครับแต่ว่าผมเนี่ยดูจากความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าอะไรที่อยากจะให้ก็ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งครั้งในชีวิตเนี่ยนะครับสภาวะรอบตัวที่คุณต้องต้องจ่ายนะครับที่มันมองไม่เห็นไม่ได้โชว์เนี่ยนะครับสิ่งนี้สำคัญมากนะครับผมนะครับไม่สนเรื่องธุรกิจนะครับโครงการไหนทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจก็ไปไปจัดการเรื่องกับโครงการนั้นนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมสนเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ซื้อบ้านอยู่จริงไม่ต้องมาซื้อโครงการผมนะครับประเภทจะมาเอาเงินทอนสามแสนสี่แสนสองแสนสามแสนเนี่ยนะครับสามารถซื้อโครงการอื่นได้เลยนะครับของผมไม่มี นะครับเพราะว่าผมต้องการนะครับให้ลูกค้านะครับมีคุณภาพชีวิตนะครับได้เพื่อนบ้านจากสังคมชั้นยอดนะครับที่ทุกคนมุ่งหน้ามาหาผมเพราะต้องการมีบ้านอยู่จริงคุณเราหลับตานึกภาพนะครับผมในฐานะเจ้าของโครงการนะครับบริหารงานอ่ะในฐานะคนที่มาซื้อจริงอยู่จริงอ่ะคุณคิดเอาแล้วกันว่าความรู้สึกมันน่าอยู่ไหม กับประเภทว่าซื้อมาปล่อยเช่านะครับตัวเองก็อยู่อยู่กรุงเทพอยู่เชียงใหม่มาซื้อโครงการผมผมบอกเลยผมไม่ขายให้นะฮะเพราะว่าเหตุผลคือผมต้องการให้ให้บ้านมันเป็นบ้านให้คนมีให้คนมาอยู่หรืออย่างน้อยนะครับถ้าคุณจะอยู่ที่ที่กรุงอื่นแล้วคุณมีมีโอกาสที่จะย้ายมาย้ายที่ทำงานมาอยู่หินเนี่ยอย่างเงี้ยผมให้นะผมบอกเลยผมให้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะเพราะว่าการมีบ้านผมไม่อยากให้ให้คนที่เขาซื้ออยู่จริงนะฮะแล้วเขาหันไปเห็นบ้านซ้ายของคุณบ้านขวาของคุณเนี่ยนะครับของคนที่ซื้อข้างๆบ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่มันเกิดสภาวะของคำว่าบ้านร้างอ่ะแล้วมันมันเกิดอะไรเดี๋ยวก็มีแมงสาบเดี๋ยวก็เห็นบ้านแล้วมันมันดูเหมือนเป็นโครงการลัดดาแลนด์นะครับคุณมาดูโครงการกู้เท้าผมที่ปานนะครับอยู่อยู่จริงอยู่เต็มทุกหลังตอนเช้าก็ไปทำงานตอนเย็นกลับมาก็เจอหน้าลูกก็เจอหน้าผัวเจอหน้าเมียนะครับเมียก็ไปทำกับข้าวนะไปซื้อกับข้าวมาทำให้ผัวกินส่วนผัวก็ออกไปทำงานบางทีเมียก็ออกไปทำงานด้วยกันตอนเย็นกลับมาเจอกันนะครับบางคนมีลูกเล็กเด็กแดงก็มาปั่นจักรยานนะครับบางคนมีคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุก็มาเดินออกกำลังกายในโครงการคุณคิดเอาละกันว่ามันน่าอยู่ขนาดไหนเนี่ยผมเน้นคุณภาพชีวิตคุณภาพบ้านนะที่ไหนนะครับผมบอกให้เลยครับว่ามันมีมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะครับยกเว้นคุณเจอโครงการที่แม่งลักไก่สอดไส้ไอ้นู่นอีนั่นอีนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะนะครับลดสภาพหรือลดโครงลดลดโครงสร้างลดลดคุณภาพเหล็กหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ถ้าส่วนใหญ่นะครับถ้ามันได้ระบบของมาตรฐานนะของบ้านยังไงมันก็เป็นคุณภาพไม่ต่างกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายกเว้นคุณเจอแม่งแบบโครงการที่มันไม่ค่อยมีความรับผิดชอบนะครับนะครับไปทำบ้านที่มันไม่มีคุณภาพนะครับลดลดคุณภาพลดเหล็กลดลดอะไรก็ตามที่มันไม่ไม่ไม่ตรงกับไม่ตรงกับมาตรฐานของวิศวกรเนี่ยอันนี้น่ากลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งครั้งในชีวิตเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าได้ได้ทั้งบ้านนะครับแล้วก็ได้ได้ได้ความสุขของการผ่อนบ้านที่แท้จริงนะฮะเอาแบบเอาแบบที่มันเป็นความจริงมีความสุขกว่าไหมเนาะหนึ่งครั้งในชีวิตเนี่ยอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็อยากให้หลายๆครอบครัวนะครับอีกห้าปีนะครับสิบปีนะครับมาเจอผมมันก็ยังก็ผมก็ยังไปเจอคุณในบ้านหลังนั้นคุณยังผ่อนได้ครับรีไฟแนนซ์ได้ไหมได้นะครับลด เอ่อลดดอกเบี้ยพิเศษหลังจากสามปีครบสัญญาแรกอย่างน้อยก็ช่วยคุณได้ครับช่วยคุณเตือนมีอะไรไม่ต้องไปถึงธนาคารโทรหาผมโดยตรงไม่ต้องมานั่งยึกยึกจักจักโทรถามไปถามกันมาโทรหาผมจบทุกเรื่องดีกว่าและคุณจะมีความสุขหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับวันนี้ก็เป็นอานิสงส์อันแรงกล้านะครับจากน้องชายที่ทำที่ได้มาซื้อบ้านโครงการผมนะครับมาเป็นเจ้าของบ้านวันนี้ก็เป็นเกสสำคัญนะฮะนะครับในด้านของการเขียนเขียนข้อความบน Facebook ให้ลูกค้านะครับไปเป็นวิทยาทานในการมีบ้านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ